วิธีการเปิดบัญชีนักลงทุนเพื่อลงทะเบียนเข้าใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Exness Social Trading สามารถลงทะเบียนได้ทั้งทางช่องทางแอปพลิเคชัน Exness Social Trading และช่องทางเว็บไซต์ เอ็กซ์เน็ต ดอท คอม หากใครที่เคยเปิดบัญชีกับทางโบรกเกอร์ Exness แล้ว วิธีการขั้นตอนจะเหมือนกันไม่มีความยุ่งยากอย่างที่คิดเลยค่ะ ยังคงสะดวกและรวดเร็วตามคอนเซปต์ของโบรกเกอร์ Exness เลยค่ะ อย่างแรกต้องเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันก่อน โดยกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย สามารถใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android หลังจากดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมากดเลือกประเทศที่เราอาศัย และกดดำเนินการต่อ ในขั้นตอนนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชี หากมีบัญชีเทรดกับทางโบรกเกอร์ Exness แล้ว ให้กดเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Exness ได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้กรอกอีเมลที่ต้องการใช้เข้าสู่ระบบ Exness จากนั้นกดดำเนินการต่อ เมื่อกรอกอีเมลเรียบร้อยแล้ว ให้กำหนดรหัสผ่านที่เราสามารถจดจำได้ โดยเงื่อนไขรหัสจะต้องมี แปดถึงสิบห้า อักขระ อักษรพิมพ์ใหญ่และอักษรพิมพ์เล็กอย่างน้อยหนึ่งตัว ตัวเลขอย่างน้อยหนึ่งตัว อักขระพิเศษอย่างน้อยหนึ่งตัว และกดดำเนินการต่อ จากนั้นนะคะจะมีอีเมลจากโบรกเกอร์ Exness ส่งมาว่าเราได้ทำการลงทะเบียนกับแอป Exness Social Trading เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นแอป Exness Social Trading จะให้เราตั้งรหัสผ่านเพื่อเข้าถึงบัญชีได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยเพียงแค่สี่หลักเท่านั้น หรือสามารถตั้งค่า Face ไอ ดี ได้เช่นกัน จากนั้นจะเข้ามาสู่หน้านี้ แอปจะแนะนำให้เราฝากเงินก่อน Copy Trade ซึ่งการที่เราจะสามารถฝากเงินได้นั้นต้องทำการยืนยันตัวตนให้สมบูรณ์ก่อนนะคะ โดยสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเว็บไซต์ของ Exness หรือยืนยันภายในแอปพลิเคชัน Exness Social Trading ก็ได้เช่นกัน ในขั้นตอนนี้ให้กดยังไม่ฝากตอนนี้ เมื่อกดปุ่มยังไม่ฝากตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แอปจะพาเข้ามายังหน้ากลยุทธ์ ให้เรากดไปที่ไอคอนล่างขวาสุดเพื่อเข้าไปที่หน้าธุรกรรมของเรา จากนั้นนะคะ กดไปที่อีเมลด้านบนของเราเพื่อทำการยืนยันตัวตนให้สมบูรณ์ เมื่อเข้ามาแล้วจะมีให้กดยืนยันบัญชี ให้เรากดยืนยันที่ปุ่มสีเหลืองเพื่อยืนยันบัญชีในขั้นตอนต่อไปค่ะ โดยหน้านี้จะให้เรากดขอรับรหัสเพื่อทำการยืนยันอีเมลนะคะ โดยโบรกเกอร์จะส่งรหัสยืนยันให้เราทางอีเมลที่เราได้ทำการลงทะเบียนไว้นั่นเอง จากนั้นนะคะให้นำรหัสที่โบรกเกอร์ส่งมาทางอีเมลของเรากรอกลงในช่องว่างแล้วกดดำเนินการต่อ ในหน้าถัดไปจะเป็นการยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์ของเราและเลือกช่องทางให้โบรกเกอร์ส่งรหัสเพื่อยืนยัน จากนั้นกดดำเนินการต่อ รหัสจะถูกส่งไปยังโทรศัพท์ของเรา ให้เรากรอกรหัสหกหลักเพื่อยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ จากนั้นกดดำเนินการต่อ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการเพิ่มข้อมูลโปรไฟล์ โดยกรอกข้อมูลของเราให้ครบถ้วน จากนั้นกดดำเนินการต่อ เลือกอาชีพ และสายงานตามความจริง เลือกสถานะการทำงานในปัจจุบันของเรา เลือกประสบการณ์เทรดของเรา เลือกวัตถุประสงค์ในการเปิดบัญชี เลือกรายได้ต่อปีของเรา โดยเลือกจำนวนเงินที่ใกล้เคียงกับรายได้ต่อปีที่แท้จริงของเรามากที่สุดนะคะ เลือกทรัพย์สินทั้งหมดของเรา โดยรวมทั้งเงินสดและยอดเงินคงเหลือในบัญชีธนาคาร เลือกแหล่งที่มาของรายได้และทรัพย์สินของเรา โดยสามารถเลือกได้หลายคำตอบในหน้านี้ จากนั้นกดดำเนินการต่อ ถัดไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการยืนยันเอกสาร ให้กรอกชื่อของตัวเอง แล้วกดอัปโหลดเอกสาร เลือกประเทศ ภูมิภาคที่ออกเอกสารประจำตัวของเรา และเลือกเอกสารประจำตัวของเราเพื่อทำการอัปโหลด จากนั้นกดอัปโหลดรูปภาพที่เลือกจะยืนยันเอกสารประจำตัวของเรา แล้วกดส่งเอกสาร รอการตรวจสอบเอกสารยืนยันจากโบรกเกอร์เพียง สามถึงเจ็ด นาทีเท่านั้น จากนั้นนะคะ แอปจะเด้งมายังหน้านี้ ให้เราทำการกดดำเนินการต่อ เพื่อยืนยันตัวตนในขั้นตอนสุดท้าย ให้เราทำการยืนยันที่อยู่ โดยเลือกอัปโหลดเอกสารเพียงหนึ่งรายการเท่านั้น อัปโหลดเอกสารให้ครบ และกดส่งเอกสาร จากนั้นรอโบรกเกอร์ตรวจสอบเอกสารเพียง สามถึงเจ็ด นาที จะมีอีเมลจากโบรกเกอร์ว่าเราได้ทำการยืนยันตัวตนและส่งเอกสารประกอบสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ในหน้านี้นะคะ เป็นหน้าบัญชีของเรา จะขึ้นว่าบัญชีของเราได้รับการยืนยันแล้ว สามารถใช้วิธีการชำระเงินทั้งหมดได้ จากนั้นทำการฝากเงินและเริ่ม Copy Trade ได้เลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับวิธีการเปิดบัญชีนักลงทุน เพื่อลงทะเบียนเข้าใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Exness Social Trading บอกเลยว่าสะดวกและง่ายมากๆ